สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพุธที่ 12 มกราคม 2022 กันอีกครั้งนะครับ ท่านรู้หรือไม่ พระเจ้านำมนุษย์ไปถึงการปลดปล่อยให้เป็นอิสระจากการเป็นทาสของบาป และความรอดนิรันดร์ได้ปรากฏแก่คนทั้งปวงแล้ว ในพระธรรมทิตัสบทที่ 2 ข้อที่ 11 ถึง 12 ได้บอกว่า เพราะว่าพระคุณของพระเจ้าที่นำไปถึงการปลดปล่อยให้เป็นอิสระจากการเป็นทาสของบาป และความรอดนิรันดร์ได้ปรากฏแก่คนทั้งปวงแล้ว พระคุณนี้สอนเราที่จะฝึกฝนปฏิเสธการทำบาป และไม่ทำตามโลกียตัณหา และดำเนินชีวิตในโลกปัจจุบันนี้อย่างมีสติสัมปชัญญะ ตามทางของพระเจ้า สมกับเป็นผู้ชอบธรรม บริสุทธิ์เหมือนพระเจ้า ข้อ 11 นั้นเน้นไปที่ความเชื่อ เชื่อในพระคุณของพระเจ้า และทำตามพันธสัญญาที่มีเงื่อนไข ตรงนี้เรียกว่าความเชื่อ และความเชื่อนี้ได้ปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระจากการเป็นทาสของบาป และทำให้เราได้รับชีวิตนิรันดร์เหมือนพระเจ้า ส่วนข้อ 12 เน้นไปที่หลังจากเราได้รับการบังเกิดใหม่แล้ว เป็นลูกของพระเจ้าแล้ว สะอาดหมดจดบริสุทธิ์แล้ว เป็นความรักเหมือนพระเจ้าแล้ว พระเจ้าก็จะค่อยๆสอนเรา เพราะเราเกิดใหม่เป็นลูกเล็กๆของพระองค์ ที่พระองค์ทรงรักดังแก้วตาดวงใจ พระองค์จะทรงสอนเราด้วยความรัก ให้เราเชื่อฟัง ให้เราประพฤติดี สอนโดยไม่มีพันธะ ไม่มีเงื่อนไข สอนโดยพระคุณ ก็คือเราจะเชื่อฟังหรือไม่เชื่อฟัง พระเจ้าก็ไม่ได้ลงโทษ เราจะทำตามหรือไม่ทำตามก็ไม่เป็นไร พระเจ้าก็ยังรักเหมือนเดิม เราก็ยังคงเป็นลูกของพระเจ้าเหมือนเดิม ซึ่งจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ อย่างที่เรารับรู้กันเมื่อเปิดใจเชื่อ แล้วก็เชื่อเลย เป็นลูกพระเจ้าแล้วก็เป็นเลย เป็นผู้ชอบธรรมแล้วก็เป็นเลย อยู่ในสวรรค์ก็อยู่เลย การประพฤติใดๆหลังจากที่เราเชื่อพระเจ้าแล้ว ไม่ว่าจะดีหรือเลว ก็ไม่มีผลกับความรอดของเราเลย นี่คือความจริงในโลกวิญญาณนะครับ อาเมน